แต่บอกแค่นี้ลูกว่า โอ้ ผมดูแม่อยู่ Lorion แม่ดูอยู่ค่ะ Slayer ลูกเต็มนะเต็มนะลูกเต็มนะ อืม ท้าทายใช่ไหมลูกได้ได้ได้ โอ้โหโอ้ อืม โอ้แม่พลาดอ่ะ ลูกกนวัฒน์กนวัฒน์ลูกขอบคุณลูกขอบคุณนะลูกนะลูกแม่ขอบคุณลูกนะขอบคุณของขวัญทุกชิ้นที่ลูกส่งให้นะแม่ขอให้ลูกได้รับกลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าเลยนะ นะแม่สัญญาว่าของขวัญทุกชิ้นที่ลูกส่งมาแม่จะแปลเปลี่ยนไปเป็นพลังงานดีๆ mindset ดีๆส่งต่อให้กับคนที่เข้ามาดูแม่นะลูกขอบคุณนะลูกนะ มา แจ็ค ลูกอุ้ยขอบคุณคอกี้ค่ะลูกขอบคุณคอกี้นะ แต่จริงๆคอกี้เป็น เป็นตัวเฟสเกียร์นะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่กดให้แป๊บนึงนะ ติดหนึ่งติดไว้หนึ่งลูก ติดไว้หนึ่งนะ ขอบคุณค่ะ โอ้ แจ็คโดนผล รอดไหมลูก
An ally has been defeated.
อืมขอรอดเฉย โอ้โหยัง โอ้โหลูกยัง ดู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 โอ้โหลูก มุ่งอ่ะ Lorion แม่ดูอยู่ลูกมุ่งนะมุ่งไปแล้วนะ เขาสเก็ตออกแล้วเหรอ อ๋อหลังแปดนาทีไม่มีแล้วเหรอ อ๋อเออดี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  ดีลูก อาร์ วี ถือว่า RoV พัฒนานะถือว่าถือว่า RoV พัฒนา อ่ะลูกมา ลูกใครอยากรู้ว่าทำไมแม่ไม่ไป Mobile Legends ขอสามแสนใจนะ เอาแสนใจเดี๋ยวบอกให้ฟังฟอร์เรนนะฟอร์เรนลูกฟอร์เรนมานะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อืม
You have defeated an enemy.
อืม
You have been defeated.
ใครได้ dark กันนี่ อู้สวยงามอืมแล้ว แล้วนันทำได้ดีด้วยแล้วทันทำได้ดีด้วย แล้วแล้วแล้วอูแล้วเขาอูแล้วเขาบู
An ally has been defeated.
ยี่สิบวิอีกสิบวิ carry มาลูกอีกสิบวิ carry มา ทัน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 อีกสิบวิ carry มาลูก ไอริ สวยงามไอริอุ้ยไอริ ไอริถามจริง ไอริกำลังจะมาไอริกำลังจะมาลูกสองหนึ่งมาละไอริมาละ ทัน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  ลูกการขอบคุณนะลูกขอบคุณนะคะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Our base is under attack.
Enemy ultimate.
โอ้โอ้โอ้
Ace.
แม่เสียเลนนี้ไม่ได้อ่ะ
Our base is under attack.
อืม
Our base tower is under attack. Rally!
ตั้งนิ่งไว้ก่อนลูกนิ่งไว้ก่อนลูกยังไม่ขึ้นดีฟีถ้าเรายังไม่แพ้ลูกนิ่งไว้ก่อนนะ
Perfect
นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน
are of course
นิ่งไว้ก่อนลูกนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนยังยังไม่แพ้ลูกยังไม่แพ้
Base tower is under
ยังไม่แพ้
Our
ยังไม่แพ้นะยังไม่แพ้นะ
attack.
นิ่งไว้ก่อนลูกนิ่งไว้ก่อน
Hero.
ได้เวลา
Only ineffective tactics.
แม่ร่างทองแล้วค่ะ อืมฮึ ยี่สิบแปดวิลูกเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปไปวัดก๊อตเอา
In esports, there is no finish line.
แล้วกัน
Slayer has not respawned.
Six players' game never stops.
อืม สิบสี่วิลูกสิบสี่วินะ พร้อมแล้วลูก
Ability two is not ready.
The glory of victory
Clear minions in
isn't just for the
ลูกตามแก๊กนะตามแก๊กนะ
middle lane.
but also for those behind the scenes.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Banning strong heroes can't stop me from leading the team to victory.
อืม ไม่เป็นไร รับรับรับกลางให้แม่คนหนึ่งลูกป่าไปรับกลางป่าไปรับกลางให้ป่าไปให้ป่าไปให้ป่าไป ให้ป่าไปลูก ให้ป่าระวังหน่อย
There are no useless heroes, only ineffective tactics.
Keep an eye on grass.
Follow my lead.
Clear the minion wave.
อืม
Beware of the brush.
นะลูกรับไปก่อนรับรับไปก่อนรับไปก่อนรับไปก่อน carry อยู่ติดแม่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 นะ
In esports, there is no finish.
โดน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 
Six.
An enemy has been defeated.
ได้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 ดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่นะดูอยู่นะ ดูอยู่นะลูกดูอยู่นะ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 ลูกดูอยู่นะ ลูกแต่ระวังนะลูกลูกดักได้ดักได้ลูกคนเราเยอะกว่านะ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 อย่าลืมนะคนเราเยอะกว่าลูกคนคนเราเยอะกว่าคนเราเยอะกว่า คนเราเยอะกว่าคีบเราสูงแล้วคนเราเยอะกว่าคีบเราสูงแล้วดัน
Adapting to the situation and choosing the right
ค่ะดันสู้ดันสู้ดันสู้
is also
ดันสู้แต่ยังไม่มีจับนะระวังนะ
competition.
ยังไม่มีจับนะ คนละเยอะกว่าลูกคนละเยอะกว่าคนละเยอะกว่าอย่าไปกลัวลูกอย่าไปกลัวคนละเยอะกว่าลูกคนละเยอะกว่าคนละเยอะกว่าเยอะกว่าคนคนเยอะกว่าคนเยอะกว่าลูกคนเยอะกว่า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 ลูกคนเยอะกว่าคนเยอะกว่าคนเยอะกว่าลูกเยอะกว่าเยอะกว่าลูกเยอะกว่าเยอะกว่าเยอะกว่าลูกเยอะกว่าเยอะกว่าลูกเยอะกว่าเยอะกว่าลูกนั่นแหละ ลูกเอา dark ก่อนเอา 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 dark ก่อน dark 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 ไปลูกเดี๋ยวแม่ทำเลนให้นะตี dark ไปลูกตี dark ตี dark ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรตอนนั้นไม่เป็นไรลูกไม่ไปเอาฟ้าก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Infinite Slayer has been defeated.
แม่ไปขโมยฟ้าก่อน โอเค สวยแล้วสวยแล้วลูก รอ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  รอเพื่อนนะรอเพื่อนอ่าได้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 อันนี้ได้อันนี้ได้ ดูอยู่ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่นะลูกดูอยู่นะดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ดู อยู่ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่ลูก ดูอยู่ลูก ดูอยู่ลูกไม่มีแล้วไม่มีไม่มี ไม่มีอันนี้แล้ว มาไอรี่มา ไม่มีอะไรนะไม่มีสเก็ตบอร์ดแล้ว ดูอยู่ลูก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 ดูอยู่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  ข้างข้างบนทำมาสวยนะข้างบนทำมาสวยแล้วลูกข้างบนทำมาสวยแล้วลูก ข้างบนทำมาสวยลูกข้างบนทำมาสวย ดูอยู่ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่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 ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ฟอเรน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 ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูดูอยู่ลูกดูอยู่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 ลูกดูอยู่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 ลูกดูอยู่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 ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ลูก ดูอยู่ลูกมา Lorion มาลูกมา Lorion มา Lorion มาลูก Lorion มาดูอยู่ลูกดูอยู่ลูก ดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ ดูอยู่ลูกมามาคนดูเต็มพิมพ์เข้ามาหาหมอคนดูเต็มพิมพ์เข้ามาหาหมอค่ะคนดูลูกคนดูเต็มพิมพ์เข้ามาหาหมอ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  หาหมอ หาหมอและหา หา หา
ร้านเติมเกมเติมถูกเติมไวต้องนี่เลย Richman Shop ปลอดภัยแน่นอนเพราะมีผู้ติดตามทุกช่องทางรวมกันกว่า หนึ่ง ล้านคน เจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตได้ เติมได้ สอง วิธี หนึ่ง. พิมพ์ใน Google ว่า Richman Shop แล้วเติมที่หน้าเว็บได้เลย สอง. เติมผ่านไลน์ทักได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมง่ายเกมเยอะใช้แค่ ยู ไอ ดี เลือกจ่ายได้หลายช่องทางและยังจ่ายผ่าน Pay Later ได้ด้วย และยังมี Richman Coin ที่เก็บเอาไว้เป็นส่วนลดครั้งหน้าได้อีก ง่ายๆแค่นี้เองเพราะ Richman Shop เขาโนหนึ่งเรื่องเติมเกมค่ะ